ไพ่ยมทูตบทที่ 27 ในโต๊ะนกกระจอกแปะไปเซนองค์อึ้งชั่วครู่จะได้ใส่หน้ากล่าวตอนนั้นนางถูกฝ่ายตรงข้ามทำลายโฉมเมื่อเราช่วยนางจนได้สติมาไม่กี่วันนางฉวยโอกาสที่เราไม่อยู่หนีไป ไปที่ใด ไม่ทราบได้อย่างนั้นฆาตกรเสื้อสีม่วงคือผู้ใดเป็นปริศนาและปริศนานั้นจบจนบัดนี้ยังมีผู้ใดคลี่คลายได้แต่ทว่าเรื่องนี้ได้เกี่ยวพันไปถึงการเข่นฆ่าสังหารอันน่าสะพรึงกลัวของเมื่อ30 ปีก่อน สังหารที่น่าสะพรึงกลัวเยี่ยงไร เล่าหูถามท่านก่อนกระบวนท่าที่ท่านใช้เมื่อครู่ไปฝึกจากที่ใด ไม่ทราบไม่ทราบใช่แล้วมาดว่าทราบข้าพเจ้าก็ไม่อาจบอกท่านรู้จักมันเป็นผู้ใดหรือไม่ ผู้ใด ธงเทียนซิ่งกุลเทพเจ้าล้ำฟ้า ท่านนั่นเองใช่เมื่อ30 ปีก่อนในโบริมมีคดีฆ่าฟันที่สยองและลี้ลับพิสดารเกิดขึ้นรายหนึ่ง หลังจากเรื่องราวมียอดฝีมือบูริมจำนวนมากหลายที่ทยอยกันสาบสูญล่องลอยไปบูริมตอนนั้นทั้งมวลยอมรับซิ่งปีจู้หยินมีพลังฝีมือสูงสุด อันดับสองคือหวยตี้จู้หยินแต่อันดับรองลงมาคือธงเทียนซิ่งกุลอิมหุนหมิงกุลตักหมอหวยหมอฉิวหวยสิงจื้อและเรา6 คนต่างมีพลังฝีมือที่โดดเด่นคนละประเภทผู้ใดจะเหนือกว่าไม่ผู้ใดสามารถไปยืนยันได้แต่ว่าพวกบรรดานั้นนอกจากเราคนเดียวแล้วอีก10 กว่าปีให้หลังพากันสาบสูญภายในช่วงเวลาเพียงคืนเดียวเท่านั้น ไปที่ใด นี่ก็เป็นปริศนาที่หลายสิบปีแล้วยังมีปัญญาขี้คาย พวกเรานั้นจะไปที่ใดแน่ต่างไปที่สนใจของผู้คนยิ่ง กระทั่งซิ่งปีเจ้าหยินด้วยใช่กระทั่งมันด้วย เป็นตู้อวงจืออวงสาบสูญลอยก่อนหรือเป็นสุดยอดฝีมือเหล่านั้นสาบสูญก่อน เป็นสุดยอดฝีมือเหล่านั้นสาบสูญไปประมาณ1 ปีตู้อวงจืออวงกลับไปต่างไปจึงได้สาบสูญบ้าง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทีตีหวยไปอย่างไร ประการนี้ต่างฝ่ายมีข้อคิดสันนิษฐานต่างๆกันบรรดาสุดยอดฝีมือเหล่านั้นทยอยกันหายสาบสูญและที่หายสาบสูญล้วนเป็นผู้มีภูมิปัญญากับพลังฝีมือเลอเลิศสุดยอดทั้งสิ้น จากนั้นอีก20 ปีให้หลังมีอริยะเกิดขึ้นอีก2 คน หนึ่งคือตู้อวงจืออวงหนึ่งคือไปต่างไปทั้งสองคนเพราะไปประลองฝีมือกันจึงหายสาบสูญและได้ทิ้งไพ่ทีตีหวยไปไว้4 ใบ มีคนมากหลายสงสัยว่าในทีตีหวยไปจะบันทึกเรื่องราวการสาบสูญของสุดยอดฝีมือเหล่านั้นไว้ อ้อแล้วทั้งปวงมีความเห็นตู้อวงจืออวงกับไปต่างไปเคยไปสถานที่นั้นมา อาจเป็นไปได้แต่ใส่ปากคุ้นคิดครู่หนึ่งขายกำลังไข้ควรถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวนี้แต่ทว่าสันนิษฐานไม่ออกจึงได้ถามขึ้น ผู้โสต้องการให้ข้าพเจ้ามอบทีตีหวยไป นั่นประเสริฐยิ่งแต่ใส่ปากใสสะกล่าว มิว่าทีตีหวยไปเป็นของใดข้าพเจ้ายังคงต้องส่งให้ถึงมือเจ้าสำนักอึ้งสัว นั่นเป็นของที่ข้าพเจ้ารับจากการวานของผู้มีพระคุณมาดว่าบิดามารดาข้าพเจ้าจะเสียชีวิตเพราะทีตีหวยไปก็ตามแบะใบเสียนองค์พงหวยสะกล่าว นี่ก็คือปมเด่นของท่านแต่ทว่าเจ้าสำนักอึ้งสัวกลับถือตีตีหวยไปทั้ง4 ใบนี้เป็นดังเศษสวะ ไม่แน่ว่าจะเป็นชนวนเพศภัยบันดาลให้นางเสียชีวิตก็ได้ นี่เป็นวาจาสัตย์จริง แต่แต้ใส่ปากไหนเลยจะฮุบไว้เป็นสมบัติของตัวเองหรือมอบแก่ตัวประหลาดในห่วงสุย มิได้ย่อมไม่อาจมาดว่าสละชีวิตก็ต้องส่งให้ถึงมือเทียหงเจ้าสำนักอึ้งสัว จึงไม่ละเลยต่อคำวานของป่วยหวยชิวที่ช่วยชีวิตตนจนกระทั่งเสียชีวิตไป แบะใบเสียนองค์กล่าว แต่ใส่ปักขอเพียงท่านได้ทราบไว้ที่ตีหวยไปทั้ง4 ใบนี้อาจจะเกี่ยวพันถึงความสงบร่มเย็นของบุริมอย่างใหญ่หลวงก็แล้วกัน บัดนี้เราจะไปยืนยันเรื่องประการหนึ่งจึงขอล่วงหน้าไปก่อน ผู้โสจะไปยืนยันเรื่องอันใด วันหน้าท่านย่อมเข้าใจเองวาจาไม่ทันขาดคำร่างทะยานปาดไปไกลกว่า10 วาแต่ใส่ปักต้องเมอมองเงาหลังของท่านที่ไปจนลับตาแล้วทอดถอนหายใจยาวก่อนก่อนไม่เคยมีความรู้สึกหวาดกลัวเลยแต่ยามนี้ทีตีหวยไปตกอยู่ในมือเริ่มรู้สึกว่าตนอาจจะประสบการณ์กุ้มลุมสังหารได้ทุกเวลาบัดนี้สมควรไปที่ใด โบริมตู้เสีย ใช่สมควรไปล้างแค้นทำลายโบริมตู้เสีย สังหารบรรดาศัตรูถึงที่ต้องฆ่าเมื่อได้คิดเยี่ยงนั้นจึงหัวเราะแค่นๆด้วยความเหี้ยมเกรียม พุ่งตัวปาดเอาไปทันทีโบริมตู้เสียยังคงไม่เปลี่ยนแปลแต่ใส่ปากแหวกม่านเดินเข้าไป พันมีคนลองขึ้น หมอกุ้ยตู้ถูมาอีกแล้ว มันมาด้วยความประสงค์ใดดูสีหน้ามันเหี้ยมเหลือเกินในเสียงที่ร้องด้วยความตระหนกแต่ใส่บักเดินต่อไปด้านหลังใบหน้าเหี้ยมอำมหิตจนน่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นแต่ใส่ปักชะงักถาไหวจับตามองไปโต๊ะพนันตัวหนึ่งและหิโต๊ะพนันนั้นมีหวยเกี้ยมซิ่งกุลก้าวจี้ตู้กุ้ยเหียงหวงเกี้ยมแขะและชายชราอีกผู้หนึ่งกำลังเล่นไพ่นกกระจอกกันแต่ใส่ปักคุ้นคิดในใจ นึกไม่ถึงว่าพวกเจ้าต่างชุมนุมกันคบคันกับทุนราวของเราไปไม่น้อยเมื่อได้คิดสาวเท้าไปที่โต๊ะพนันนั้นทันทีพวกเก้าจี้ตู้กุยเมื่อเห็นแต้ใส่ปักต่างหน้าเป็นสีไปเล็กน้อยเหียงหวงเกี้ยมแขะเป็นผู้แค่นหัวรอกกาว ท่านมีชีวิตยืนยาวจริงๆแต่ใส่ปักไม่ตอบโต้จับสายตาพระชายชราซึ่งไม่รู้จักผู้นั้นพางแค่นเสียง ให้ข้าพเจ้าเล่นแทน ชายชราผู้นั้นแค่นเสียงคำเดียวไม่ เฮ้ยท่านคิดจะหาที่ตายหรือใดเสียตวาดของแต้ใส่ปักครานี้เหี้ยมอำมหิตจนผู้คนต้องขวัญสถานเก้าจี้ตู้กุยพันผุดลุกขึ้นตวาดใส่บ้าง เล็กน้อยเจ้าไม่ได้ตายในแปะโบกกตอนนี้รู้สึกเบื่อชีวิตยืนยาวแล้วหรือไรแต่ใส่ปากเรือบมองเก้าจี้ตู้กุ้ยแวบหนึ่งส่งเสียงเย็นชาเก้าจี้ตู้กุ้ยท่านยังคงนั่งให้สงบเสงี่ยมไว้ เล็กน้อยแต่หาที่ตายเก้าจี้ตู้กุ้ยตวาดพร้อมกับสะบัดมือฟาดใส่ศกแต้ใส่ปักอย่างดุดันการลงมือโดยฉับพลันครานี้มีความรวดเร็วและนงสุดเปียประมาณทันใดนั้นมีเสียงแค่นชาดังขึ้นทอดตามองไปเห็นมือขวาของเก้าจี้ตู้กุ้ยถูกแต้ใส่ปากขวาไว้บดาผู้คนในบ่อนต่างส่งเสียงร้องด้วยความตระหนก ใบหน้าเก้าจี้ตู้กุ้ยเผือดขาวเหงื่อจะเยียบซึมจากหน้าผากเป็นทางยาวแต่ใส่ปากแค่นหัวรอกกาว เก้าจี้ตู้กุ้ยเพียงเราใช้กำลังเล็กน้อยแขนข้างนี้ของท่านก็ต้องพากจากร่างแต่ทว่าเราตอนนี้ยังไม่ต้องการฆ่าท่านท่านจะนั่งให้สงบเสงี่ยมแก่เราจบคำคายมือเก้าจี้ตู้กุยต้องกระแทกกายนั่งอย่างท้อแท้ทันทีสภาพอย่างนี้ไม่เพียงเก้าจี้ตู้กุยวาดวันขวัญฝ่อเท่านั้นกระทั่งเหียงห่วงเกี้ยมแขหวยเกี้ยมซิ่งกุลที่ร่วมโต๊ะยังต้องใจสั่นสถานเช่นกันสายตาแต้ใส่ปักจับมองชายชราผู้นั้นพางแค่นเสียงตวาด ท่านจะลุกให้เล่นแทนหรือไม่ชายชราผู้นั้นผุดลุกขึ้นจับตามองแต้ใส่ปักด้วยความหวาดหวั่นขวัญเสียพางร้องเล่าหูยอมเล่าหูยอมใส่หัวไป ทราบแล้ว ชายชราผู้นั้นมีตภาพคล้ายสุนัขถูกไล่ล่าโดรันวิ่งออกจากโต๊ะไปอย่างเร่งร้อนแต่ใส่ปักจึงหัวเราะแล้วสุดกายนั่งแทน เฮียงห่วงเกี้ยมแขะหวยเกี้ยมซิ่งกุลและเก้าจี้ตู้กุยทั้งสามบังเกิดความหวาดหวั่นเป็นอย่างยิ่งแล้ว คิดไม่ถึงแต้ใส่ปักที่ไม่ได้ตายในเขาแปะบูโกกกับมีพลังฝีมือสูงส่งจนน่าสะพรึงกลัวปานนี้ ใช่แล้วการมาของแต้ใส่ปากครานี้ ต้องมีกุศลเจตนาดีเป็นแน่เพศภัยอาจจะอุบัติได้ในทุกเวลา หวยเกี้ยมซิ่งกุลกล่าวเสียงเย็นชา หากพวกเราไม่เล่นกับท่าน ผู้ใดกล้าลุกขึ้นเราจะปิดชีวิตมันก่อนทันทีทั้งสามต่างใจสถานสงบปากคำจนเงียบงันแต่ใส่ปากตอนนี้เพียงลงมือก็สามารถปิดชีวิตทั้งสามได้โดยง่ายดายแต่แต้ใส่ปากไม่ลงมือทันทีเนื่องเพราะจะใช้ฝีมืออำมหิตที่สุดมาจากการต่อพวกมัน ต้องการให้พวกมันได้ลิ้มรสความหวาดหวั่นขวัญเสียก่อนจะตาย เหียงห่วงเก้มแขะถามขึ้น ท่านต้องการพนันอย่างไร พนันไกลได้ทั้งสิ้นบัตรเงินเล่าแต่ใส่ปักหันไปแค่นเสียงต่อดานีน้อยที่หวาดหวั่นจนหน้าเผือดขาวลางสาลิกทางด้านหลัง เชิญโกเนียเข้ามา เรานี้อาพรเขียวรีบเดินตัวสั่นงันงกเข้าถาม เรื่องอันใด ยืมด้วยเกียรติไปยืมบัตรเงินมา 1,000 ตำลึงนอกจากนี้บอกต่อจู้ยินของท่านแต่ใส่ปากกำลังหามันหากในสามชั่วยามนี้มันยังไม่มาโบริมตู้เสียจะกลายเป็นเท่าทานเดี๋ยวนี้อาพรเขียวเดินที่โต๊ะเก็บเงินไม่นานถือบัตรเงินจำนวน1,000 ตำลึงมาไว้ที่เบื้องหน้าแต้ใส่ปากพางกล่าว ข้าพเจ้าได้บอกจ้งก้วงเรียนต่อจู้ยินแล้วท่านโปรดรอสักครู่แต่ใส่ปากแค่นเสียงขอบคุณโกเนียเบาจึงเหมือนสายตากวาดมองพวกเก้าจี้ตูกุยที่นั่งตะลึงลานแวบหนึ่งก้าวต่อไป สามท่านตะลึงไปใหญ่ล้างไพ่ได้พวกเก้าจี้ตูกุยทั้งสามขายสะดุ้งจากความฝันโลนลานยื่นมือดางไพ่กันเสียงเกลียวกราวหวยเกี้ยมซิ่งกุนกล่าว พนันมากน้อยเท่าใดต่อละ5 ตำลึงได้หรือไม่แต่ใส่ปากโพยสะเล็กน้อยทั้งสามยังไม่รู้พญายมได้กลายมาเยี่ยมมันแล้วยังคงลางไพ่สอนไพ่ทอดลูกเต๋าหยิบไพ่ภายในบ่อนกว้างใหญ่เงียบวังเวงดังไปสุสานล้าง ทันใดแต่ใส่ปากเอ่ยเสียงเหี้ยมเกรียมขึ้น เมื่อ18 ปีก่อนสามท่านก็คงเล่นกันสภาพนี้กระมังทั้งสามต่างสะดุ้งเฮือกใหญ่ลองโพ่งไปพร้อมกัน ท่านว่ากระไดแต่ใส่ปากเหลือบมองมือทั้งหกที่สระเล็กแวบหนึ่งหัวเราะเบาๆโดยสีหน้าเหี้ยมอำมหิตพางเค้นเสียงจากไรฟัน แล้วหมายถึงที่ตึกอ้อเร้งจึงของเมื่อ18 ปีก่อน สามท่านก็ร่วมเล่นไพ่นกกระจอกกับคนผู้หนึ่งในสภาพนี้ใช่หรือไม่ ผู้ใดท่านหมายถึงผู้ใด แต่ใส่ปากตีไพ่ออกไปตัวหนึ่งแล้วกล่าวกับหวยเกี้ยมซิ่งกุล ต้องการหรือไม่หวยเกี้ยมซิ่งกุลที่อยู่ใต้มือกลืนน้ำลายอึกใหญ่เมื่อมองดูไพ่ใต้ใส่ปากตีแล้วยื่นมือไปจั่วไพ่แต่ใส่ปากขายจงใจก่อกวนพวกมันให้กวนกวายเล่นจึงส่งเสียงเย็นช้าอีกรา จั่วให้ดีเตือนเต้นไปใหญ่อย่าได้กระแทกตั้งไพ่ล้มเสียเล่าหวยเกี้ยมซิ่งกุลจั่วไพ่ขึ้นดูแวบหนึ่งแล้วตีออกไปอีกแต่ใส่ปากกล่าวเสียงเย็นชา ขอถามท่านทั้งสาม ที่ร่วมเล่นกับท่านทั้งสามในอ้อเร้งจึงของเมื่อ18 ปีก่อนคือผู้ใดทั้งสามต่างหน้าเผือดขาวราวซากศพ รสชาติของความหวาดหวั่นพรั่นพรึงนี้ชั่วชีวิตยังไม่เคยลิ้มมาเลยเก้าจี้ตูกุยเป็นผู้กล่าว พวกเราไม่เข้าใจความหมายของท่าน ไม่เข้าใจเฮ้อสามท่านรู้จักเง็กเกี้ยมจือเซงกะมัง ทั้งสามต่างอุทานด้วยความตระหนกพร้อมกันแต่ใส่ปักแย้มยิ้มถาม สามท่านตื่นเต้นเรื่องอันใด ท่านทราบเรื่องราวอันใดบ้าง เราไม่ทราบเรื่องราวใดทั้งสิ้นขอถามเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นอย่างไรเช่นดังตอนนี้หรือไม่เง็กเกี้ยมจือเซงก็นั่งอยู่ใต้มือเก้าจี้ตู้กุ้ย ใช่สภาพตอนนั้นไม่ใช่ไปเช่นดังตอนนี้ เราบ่งบอกผิดไปไม่คล้ายกันเลยเพียงแต่เง็กเกี้ยมจือเซงเปลี่ยนเป็นเหล่าแต้ใส่ปักใช่หรือไม่ดวงตาทั้งสามเบิงกลมโตแทบทะลุออกนอกเบ้าแต่ละคนต่างแตกตื่นจกสั่นขวัญเสียไปแล้ว เหตุการณ์เมื่อ18 ปีก่อนปรากฏขึ้นในความทรงจำของทั้งสามจนเด่นชัด แต่ใส่ปักบ่งบอกไม่ผิดสภาพไปเช่นเดียวกันหนึ่งเดียวที่ผิดคือเอกเกี้ยมจือเซ็งเป็นหมอกุ้ยตู้ถูเรื่องนี้มีผู้รู้น้อยกว่าน้อยบัดนี้แต้ใส่ปักถึงก็บอกเหตุการณ์ขาขนนมาได้ถูกต้อง ไหนเลยไม่สร้างความตระหนกแก่ทั้งสามอย่างใหญ่หลวงเก้าจี้ตู้กุ้ยตะกุกตะกักขึ้น ท่านเป็นผู้ใด เป็นไรพวกท่านไม่รู้จักเราแล้วตีไพ่เถิดความหวาดกลัวในตอนนี้ชั่วชีวิตของทั้งสามยังไม่เคยลิ้มมาเลยเป็นความหวาดกลัวที่นับว่ายังยากจะทนทานกว่าความตายเป็นร้อยเท่าจริงๆทั้งสามคล้ายเป็นรูปสลักจากตอไม้นั่งตะลึงนานอยู่กับที่ไม่อาจเคลื่อนไหวแต่ใส่ปากแค่นเสียงเย็นชา เป็นไรสามท่านไม่เล่นแล้วเก้าจี้ตูกุยมิอาจอดกั้นต่อไปได้จริงๆพันผุดลุกขึ้นตวาดถาม ท่านเป็นผู้ใดกันแน่แต่ใส่ปากหัวเราะแค่นแค่นพลอยผุดลุกขึ้นยืนบ้างแค่นเสียงใหญ่เยียบกล่าว พวกท่านต้องการทราบ ใช่ ก็ได้บอกกับพวกท่านเงเกี้ยมจือเซ็งชมชอบเล่นไพ่นกกระจอกบุตรทั้งสองของท่านจึงตั้งนามเป็นตังน้ำกับไซปัก ในไพ่นกกระจอกมีตัวของทิศทั้งสี่อยู่ทิศละสี่ตัว ท่านเป็นบุตรมัน ถูกแล้ว